สวัสดีครับทุกคน คราวนี้ครับเรามาพบกับ 3 เทคนิคการถ่ายวิดีโอแนว Action Sport ครับ คราวนี้เราจะยกตัวอย่างด้วยการถ่ายวิดีโอเซิร์ฟสเก็ตกันครับ เทคนิคที่ 1 ครับ เทคนิคการ move กล้องจาก point A ไป point B ใน 1ช็อตครับ เทคนิคนี้ครับ movement ของกล้องเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในช็อตเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนลองจินตนาการดูเป็น subject A และ B ดูครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบของเราเนี่ยกำลังเล่น surf skate อยู่ เราอาจจะตั้ง point A เป็น medium shot ที่ลำตัวของนางแบบครับ เราค่อย move กล้องลงมาครับ เป็น point B ที่ surf skate ครับ คุณสามารถใช้การเคลื่อนกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ tilt up tilt down หรือว่า pan ซ้ายหรือ pan ขวานะครับ ขอให้ subject A แล้วลากลงไป subject B ก็พอแล้วครับ การเคลื่อนกล้องจาก point A ไป point B ใน 1ช็อตเนี่ย จะทำให้ movement ภาพของเราดูมี dynamic และสามารถเล่าเรื่องได้ดียิ่งขึ้นอีกครับสำหรับการ move point A ไป point B เนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้ fix เอาไว้สำหรับแค่ 2 point นะ คุณสามารถตั้ง point A B C D เลยก็ได้ครับ เทคนิคที่ 2 เทคนิคการถ่ายเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับ subject ที่เราถ่ายอยู่ครับ การเล่น surf skate เนี่ยจะมีการ carving ใช่ไหมครับ เทคนิคนี้นะครับในการไล่ตาม surf skate เนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นสเก็ตบอร์ดหรือว่าโรลเลอร์เบลดหรือแม้กระทั่งวิ่งตามก็ได้ครับ เพียงแค่คุณทำให้ movement ของกล้องเนี่ยสวนทางกับ subject ที่วิ่งไปง่ายๆเลย อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่า subject วิ่งจากทางซ้ายไปขวา ให้เรา movement กล้องจากขวาไปซ้ายแทนครับ วิธีแบบนี้ครับจะทำให้ subject ของเราที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมีความเร็วที่เร็วยิ่งขึ้นครับ ให้ลองสังเกตดูดีๆนะ โฆษณาพวกรถต่างๆ พวกนี้จะใช้เทคนิคนี้กันครับ เทคนิคที่ 3 พอพูดถึงเรื่องของ movement ของกล้องที่มี dynamic แล้วเนี่ยคงไม่พูดถึงการระเบิดซูมไม่ได้ครับ เทคนิคนี้ครับจำเป็นที่จะต้องใช้เลนส์ที่สามารถซูมได้ไม่ใช่แค่เลนส์ kit อย่างเดียวนะ โทรศัพท์มือถือเราก็สามารถซูมได้เหมือนกันนะครับ วิธีก็คือให้เราเลือก movement นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ pan ซ้ายหรือ pan ขวา tilt up หรือ tilt down แต่ในระหว่างที่เรา move กล้องเนี่ยให้เราทำการซูมไปด้วยเพื่อเน้น subject นั้นครับ ในกรณีนี้ครับผมจะทำการระเบิดซูมนะครับตั้งแต่ตัวคนที่เล่นสเก็ตมา และระเบิดซูมไปยังรองเท้าและเซิร์ฟสเก็ตครับ และถ้ายิ่งคุณสามารถควบคุม shutter speed ให้เกิด motion blur ได้แล้วเนี่ย ภาพของเราเนี่ยจะดูรวดเร็วและมี dynamic มาก ๆ ครับ ให้ลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาเราไปดูหนังแอคชั่นต่างๆ และมีช็อตระเบิดซูมแบบนี้มันจะให้feeling ของความเป็นแอคชั่นได้ดีมาก ๆ เลยครับ และนี่ก็คือ 3 เทคนิคการถ่ายวิดีโอแนว Action Sport ครับ พบกับ Tips and Tricks ดี ๆ ในการถ่ายวิดีโอได้ที่ Benjamin Filmmaker ครับ